เพื่อนจะลงตรงไหนก็ลงเลือกสักที่หนึ่งนะครับผม ไม่ลงสักที <laughs> เพื่อนคงคิดในใจว่ามันเพิ่ง ไอ้นี่เริ่มเกมมาจะรีบลงไปไหนเรายังไม่ถึงกันแมปเลยอะกลางแมปก็ค่อยลงแล้วกันโอเคครับเพื่อน ไม่รีบก็ไม่รีบ ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเบอร์สี่เขาได้ส่งไปให้เบอร์สองเป็นที่เรียบร้อยนะนะครับผม แต่ก็ เราก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะลงตรงไหนกันนะครับผม ระหว่างเบอร์หนึ่ง กับเบอร์สองแล้วก็เบอร์สี่นะครับ เอ้าตอนนี้ดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่เขาละลงหน้าที่เดียวกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ผมก็จะลงตรงส่วนมากนะครับผม ผมจะไม่ลงแยกไปกันสองสองอย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งผมเป็นตัวแบกของใครไม่ได้นะครับ ถ้าผมลงตามเบอร์สองไปปุ๊บแล้วผมตายก่อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นตัวถ่วงของทีมนั่นเองนะครับผม ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องลง ที่มันมีสองคนนะครับ ที่เพื่อนเราลงกันสองคนเผื่อเวลาเราตาย มันจะได้ดูแบบว่า เฮ้ย เราไม่ใช่ตัวถ่วงอะไรขนาดนั้น มันก็ตัวถ่วงอยู่ดีอะพูดง่ายๆเนาะแต่แค่แบบว่า เราลง คนที่เพื่อนเราลงเยอะกว่าดีกว่าที่เราไปลงสองสองนะครับผม ลงสองสองบางที เราอาจจะตายปุ๊บแล้วอีกคนนึงยิงอยู่มันก็ไม่มีคนมาชุบเราใช่ปะล่ะแต่ถ้าเราลงตรงคนจำนวนมาก คนนึงยิงให้ได้แล้วคนนึงวิ่งมาชุบเราได้ อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเรา จะมาเก็บของในโกดังนี้ไม่ทันนะครับผมอุ้ยแต่ของนอกโกดังก็มีของให้เราฟาร์มอยู่นะครับผม เฮ้ยกุญแจ ผมได้กุญแจมาแล้วอ่ะโอเคเลยตอนนี้เราได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เข้ามาสู่โกดังดูซิว่า ในโกดังมันมี อะไรให้เราฟาร์มมั่ง <laughs> เพื่อนเก็บไปหมดเลยอะครับผม ไม่คิดที่จะเหลืออะไรไว้ให้ผม ฟาร์มมั่งเลยเหรอฮะ ถามหน่อยสิ เฮ้ยได้อยู่ได้บิซอนมาอยู่ โอเค เรายังมีปืนในระยะใกล้ๆที่จะสู้เขาได้นะครับผม อุ้ย ดีนะเราไม่ลงตรงเบอร์สองนะถ้าเราลงตรงเบอร์สองเผลอๆเราก็ตายพร้อมกับเบอร์สองอย่างแน่นอนนะครับผม โอ้ย ไปชุบเพื่อนทันไหมเนาะไม่น่าจะไปชุบเบอร์สองทันนะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูเพื่อนที่มันมีเหรียญนะครับผม ให้เขาไปชุบเอาหรือว่าให้เขาไปชุบวงก็ได้แทน นะครับ ก็คือไปชุบตรงจุดชุบแทนนะ พูดง่ายๆเลยนะครับผม เรามีอะไรเอ้ยอย่าเล่นลูกซองเฮ้ย ผมได้ปืน จี สามสิบหก มาแล้วผมว่า ในระยะไกลๆเนี่ย ปืน จี สามสิบหก อ่ะ โคตรเข้ามือกับผมเลยอันนี้ไม่รู้ทุกคนได้ดูคลิปผมหรือว่าที่ผมเล่นปืน จี สามสิบหก คือแบบว่า มันโหดจริงนะครับปืนเนี้ย ซึ่งไม่มีใครโค่นผมได้เลยเวลาผมเจอคนแล้วผมใช้ปืนนี้ยิงนะครับ ซึ่งในระยะใกล้ระยะไกลมันสามารถยิงได้หมดนะครับผมขอแค่เรามีสเต็ปการหลบก็พอแล้วนะ โอ้แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเบอร์สี่ก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เบอร์สี่ร่วงตามกัน ตามเบอร์สองเลยเบอร์สองชุบมาเบอร์สี่ร่วงโอเค ต่อไปไม่เป็นผมก็เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะดูทรง <laughs> ตอนนี้เขาก็ชุบเบอร์สี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เบอร์สี่เอ้ยจะรีบชุบไปไหน รีบชุบเพื่ออะไรล่ะจ๊ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะรีบชุบเพื่อนไปเพื่ออะไร รีบชุบเพื่อนก็เพราะว่า อยากให้เพื่อนมาช่วยเหรอผมว่าไม่จำเป็นต้องชุบก็ได้มั้งดูสิ เบอร์สองร่วงอีกแล้ว คือชุบมาแล้ว ก็ร่วงชุบมาแล้วก็ร่วงจะชุบเพื่ออะไรฮะอ่านไม่สิ เออ ชุบมาร่วงชุบมาร่วงประมาณนั้นนะครับผม ไม่จำเป็นที่จะต้องชุบก็ได้มั้งนี่ ผมซื้อชิปอัปเกรดมาเลยแล้วกันนะครับผม ผมได้ชิปอัปเกรดมาแล้วผมบอกเลย ลูกซองยาวสามขีดหรือลูกซองปืนแดงของเรานะครับผมมันจะช่วยเราอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนี่ ใครมาทิ้งรถไว้ตรงนี้วะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครมาทิ้งรถไว้ตรงนี้ผมก็จะ ขึ้นไปเลยแล้วกันดูซิว่ามีคนหรือเปล่าถ้ามีคนผมก็จะชนนะ มีหรือเปล่าวะไม่น่าจะมีคนนะขอเก็บของก่อนแล้วกันที่เรายิงคนตายได้นะครับผม โอเคเก็บปุ๊บ ดูเหมือนว่าจะมีคนมานะนั่นไงจริงด้วยเปิดโคโน่เลยละกันโทษทีพอดีผมมีโคโน่นะครับผมผมขี่รถหนีไม่ทันอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตั้งไอวอลโอ้โหไม่มีไอวอลนึกว่ามีไอวอลเราจะตายไหมวะเพื่อนช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยครับเพื่อนโอ้ยจะตายจะตาย ขอพันยาแป๊บนึงโอ้โชคดีเรายังมียากล่องใหญ่นะครับผม มันมาแล้ววะเอาไงดีวะผมบอกเลยถ้าไม่ลุมผมสู้เต็มที่นะครับผมอุ้ยยิงว่าวไปหนึ่งดอกโอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะเขาใช้แม็กสิบ เรียบร้อย อุตส่าห์อัพเป็นสามขีดโดนแย่งไปแบบฟรีๆเลย อันนี้พูดแบบไม่อ้างเลยนะ skin ปืนลูกซองยาวเรามันไม่ค่อยแบบ มันไม่ดีอะพูดง่ายๆเลยนะอันนี้แบบไม่อ้างจริงๆนะ ก็คือว่ามันไม่ได้บวก damage อะไรแล้วมันบวกแค่เจาะเกราะแล้วก็ status อะไรของมันนิดหน่อยเนาะไม่ได้ถือว่าดีเลิศเราไม่ใช่สายเติมไงเราเลยไม่ได้ของที่มัน ไอ้นี่ดีขนาดนั้นนะเนาะ โอ้ยเพื่อน ชุบก่อนก็ไม่ได้หิวคิวซะเหลือเกินเบอร์สองเนี่ย เบอร์สองจริงๆอยู่ในวงชุบก็ สามารถชุบได้แล้วนะครับผม เออมาอยู่ในวงไม่ต้องหิวคิวอะไรขนาดนั้นนะครับเบอร์สองจ๋า วิ่งวนไปวิ่งวนไปเรื่อยๆเออเป็นกอหญ้าไปอย่างงี้ทุ่งทุ่งหญ้าไปเลยเออ เป็นทุ่งหญ้าแบบนี้แต่ skill คือแบบ cooldown โคตรไวเลยนะ เฮ้ยเขาเปิดโคโน่ว่ะดูเหมือนว่าเขาจะเจออีกตี้หนึ่งนะครับผมโอ้ยเจ็บเจ็บเรียบร้อยถ้าเขาไม่ซ้ำสามารถชุบได้แล้วเนี่ยโอ้โหเขาซ้ำว่ะ แล้วเหลือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งยังไงครับจังหวะนี้ จะอยู่คนเดียวได้หรือไม่มาดูกันนะครับผม เบอร์หนึ่งจะไหวหรือเปล่าจะสามารถชุบเพื่อน ทั้งสามคนขึ้นมาได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งจะเจอคนละตอดเขาไปเรื่อยๆนะครับตอดก็ไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่นะครับดูเหมือนว่า damage เต็มที่จะได้แค่ยี่สิบนะครับผมเลือดมีสองร้อย damage ยี่สิบมันไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับผมจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะมองซ้ายมองขวาแต่เขาไม่มองข้างหลังเลยนะครับผมอาจจะมีคนมาข้างหลังก็ได้โอเค ดูเหมือนว่าเขามั่นใจแล้วแหละว่าถ้าเขาอยู่คนเดียวเขาไม่น่าจะรอด เขาต้องวิ่งไปเลยละกันนะครับผม วิ่งหนีเอาง่ายๆคือตอนเนี้ยคุณชุบใครก็ได้คนหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้เออไม่จำเป็นต้องทั้งตี้หรอกขอแค่คนเดียวก็พอแล้วเนาะ ชุบคนหนึ่งมานั่นแหละพอชุบเสร็จปุ๊บ ก็ ไอ้นี่เลยนะครับผม เราก็จะเป็น ตัวแบกให้พวกคุณดูนะครับผม ว่าตัวแบกของจริงมันเป็นยังไง จริงๆไม่ใช่ตัวแบกหรอกตัวถ่วงอะ <laughs> พูดแค่นั้นแหละว่าตัวถ่วงอะแหละแต่ตัวถ่วงคนนี้มันก็สามารถ เป็นตัวแบกได้อยู่นะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัวแบกที่แบบตลอดแต่ก็สามารถช่วยเหลือทีมได้ เพื่อนผมว่ามีคนว่ะจุดที่คุณกำลังวิ่งไปอะ มีคนอย่างแน่นอนเลยนะพูดตรงๆเลยเนี่ย ยังไงก็มีคนว่ะ ด้วยจากเซนส์อะที่ผมไม่เคยพลาดผมเล่นเกมนี้มานานผมมั่นใจเลยว่า ยังไงก็มีคนนะครับผม ถ้าไม่มีคนผมให้ถีบหน้าเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นยังไงก็มีคนนั่นไง เห็นไหมผมบอกแล้ว เพราะตอนแรกผมดูในแมปว่ามันมีคนอยู่ตรงไอวอล ไอ้นี่นะครับไอวอลที่ผมชอบเรียกว่าไอวอลเลเวลอะ ซึ่งมันมีคนอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพื่อนจะสามารถช่วยเหลือ อะไรได้มากแค่ไหนนะครับผม แต่ก็ สู้ๆนะเว้ยเพื่อน อย่าตายนะตอนนี้นะตายไวเกินไปแล้วมันก็ไม่ดีนะครับผม อย่ารีบตาย บิซอน ผมไม่มั่นใจว่ะว่าบิซอนของเพื่อนเราจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือเปล่า อุ้ย เพื่อน อุ้ย เพื่อน ไม่ไหว อุ้ย ไหวเฉย ดูเลือดดิ ตอนแรกผมนึกว่าเพื่อนจะไม่ไหวเนี่ย เพื่อนดันไหวเฉยเลยโอเคครับ เพื่อนเก็บของก่อนก็ได้ หรือว่าจะไปชุบเพื่อนสักคนนึงก่อนก็ได้นะ เพื่อนเอ๋ย ไปชุบใครมาก่อนก็ได้ เอ้ย เพื่อเวลาเราเก็บของอยู่แล้วเราโดนยิงตายแบบนี้ มันจะได้ไม่ต้องเสีย ไอ้นี่คะแนน เอาพูดง่ายๆเลยคะแนนแรงจะได้ไม่ต้องลดเยอะเนาะ <laughs> ตอนนี้เหลือยี่สิบกว่าคน ถือว่าลดเยอะอยู่นะ ถ้าแบบว่าตายตอนเนี้ย มันต้องเหลือสักเก้าคนแปดคนอย่างเงี้ย มันถึงจะบวกนะครับผม บวกดีกว่าลดอ่ะ ไม่ว่าจะบวกยังไงก็แล้วแต่บวกน้อยบวกมากอ่ะ แต่ยังดีกว่าลดอ่ะ พอลดมันลดเยอะซะเหลือเกิน มันไม่มีลดทีละสองทีละสาม มันลดยี่สิบสามสิบสี่สิบลดเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ลดจนแบบว่าไม่คิดจะให้ขึ้นแรงกันง่ายๆเลยเหรอฮะ แต่เวลาบวก บวกทีละสิบทีละห้า บวกเพื่อ <laughs> บวกกับลดมันต่างกันเลยอ่ะ แต่ตอนนี้เราจะลงตรงเขตคาตูลิสติว่าเลยละกันนะครับผม ดูซิว่าเขตนี้มันมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างไหมนะ แต่ผมเจอไอวอลนะครับผม โอ้ย มีคนเก็บ เมื่อกี้มันยังขึ้นแสงสีเหลืองๆอยู่เลยนี่หว่า อยู่ดีก็มีคนเก็บเฉยเลยอะ เก็บไปไหนแล้ววะ คนเก็บไปไหนแล้วอะครับ โอ้ยโอ้ยค้าง ทำไมมันค้างวะ งงครับ จังหวะนี้อยู่ดีๆก็ค้างนะครับผม ไม่เป็นไร เข้าสู่ช่วงปกติแล้วเราก็จะบวกอย่างเต็มที่เลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เรามีปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ แล้วนะครับผม เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ก็ไม่ได้แย่นะ เท่าที่เราเคยใช้มาก่อนนะครับผม มันก็ถือว่าพอยิงได้ นี่ ลูกซองนี้ผมบอกเลยว่าแรงนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ เอาง่ายๆเลย ผมชอบลูกซองนี้มากกว่าลูกซองชาร์จนะครับผม ลูกซองชาร์จ คือเสียเวลาชาร์จมากเลย หรือมันมันจำเป็นที่จะต้องชาร์จก็ได้นะครับผม แต่ผมชอบชาร์จมากกว่า ผมว่าชาร์จมันจะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับผม แต่อันนี้คือแบบมันสามารถยิงได้เลยเนาะ แล้วได้สักตัวไหมวะ โอ้ยได้สักตัวไหมอ่ะ โอเคเข้าหัว เรียบร้อย คิดจะวัดกับข้ามันต่างกันนะน้อง อุ้ย ผมเจ็บ กล้าโผล่ออกมาจากโคโน่หรือเปล่าผมถามแค่นี้ผมมีปืนลูกซองนี้นะจ๊ะอุ้ยผมมีลูกซองนี้นะจ๊ะล่วงเรียบร้อยล่วงสอง ได้สามคิวแล้วเหรอ โอ้โห ได้สามคิวไวเกินไปเปล่าตอนนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ดูเหมือนว่าเหรียญเราก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งจะโดนชุบขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สามก็คือเรานะครับผม อันนี้ดูซิว่ามีอะไรให้เก็บบ้างไหมนะลูกซองยาว ผมชอบเล่นลูกซองยาวนะ ลองจากแม็กเจ็ตกะลูกซองสองนัดนะครับผมนอกนั้นคือไม่ค่อยได้เล่นนะมันอาจจะมีลูกซองที่ดีกว่าลูกซองยาว แต่เราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะนะเราควรเล่นที่ ปืนเราเล่นบ่อยๆแล้วกันนะอุ้ยทำไมเบอร์สองวิ่งอย่างนี้